ชมการสู้รบระหว่างอิสราเอลกับฮามาสเนี่ยกลายเป็นประเด็นที่ถกเถียงกันบนเวทีโลกมาหลายต่อหลายเวทีนะคะ หลายประเทศเขาก็มีท่าทีมีจุดยืนต่อความขัดแย้งที่สวนทางกัน โดยเฉพาะชาติตะวันตกกับโลกอาหรับ อาเซียนเองก็มีชุมชนมุสลิมขนาดใหญ่ด้วยเช่นเดียวกันในหลายประเทศนะคะ คุณทิพย์ตะวันอาเซียนเนี่ยวางบทบาทตัวเองในประเด็นนี้ด้วยเหมือนกันนะคะ
ใช่ค่ะ แล้วการวางบทบาทนี้ไม่ง่ายนะคะ เพราะว่าแต่ละชาติของอาเซียนเองก็มีจุดยืนที่ไม่ได้เป็นเอกภาพกันซะทีเดียวค่ะ แต่จุดนี้เองอาจจะมองได้ว่าเป็นทั้งโอกาสแล้วก็ความท้าทายค่ะ เอเชียตะวันออกเฉียงใต้มีชาวมุสลิมมากกว่า 260 ล้านคนนะคะ จากจำนวนประชากรมุสลิมทั่วโลกทั้งหมด 1,800 ล้านคน แม้ว่าตัวเลขนี้ค่ะคุณผู้ชมอาจจะดูเหมือนไม่มากสักเท่าไหร่ แต่ชาติสมาชิกอาเซียนบางประเทศนะคะ ถือว่ามีจุดยืนในความขัดแย้งในตะวันออกกลางที่น่าจับตามองไม่น้อยค่ะ ผู้ประท้วงหลายพันคนรวมตัวในกรุงกัวลาลัมเปอร์เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะคะ เพื่อแสดงพลังสนับสนุนปาเลสไตน์และเรียกร้องให้สหรัฐยุติการสนับสนุนอิสราเอล ภาพการชุมนุมในลักษณะนี้เกิดขึ้นเป็นครั้งที่ 3 แล้วในรอบ 10 วันค่ะ แต่ว่าไม่มีภาพไหนนะคะคุณผู้ชมที่จะสะท้อนความเป็นหนึ่งเดียวกันของชาวมาเลเซียได้เท่ากับภาพที่เดี๋ยวคุณผู้ชมจะได้เห็นนะคะ มันเป็นภาพการประท้วงเมื่อวันที่ 13 ตุลาคมที่ผ่านมาค่ะ ถ้าสังเกตดูดีๆนะคะ จะเห็นมูยิดดินยัสซินและมหาธีโมฮัมหมัดค่ะ อดีตผู้นำมาเลเซีย 2 คนที่ปัจจุบันอยู่กันคนละฝั่งทางการเมืองออกมายืนอยู่บนเวทีเดียวกันอีกครั้งนะคะ เพื่อสนับสนุนชาวปาเลสไตน์ในการประท้วงเมื่อวันที่ 13 ตุลาคม ขณะที่นายกรัฐมนตรีอันวาอิบราฮิมค่ะ ประกาศจุดยืนไม่โอนอ่อนต่อแรงกดดันจากชาติตะวันตก ที่จะให้ประณามฮามาสนะคะ และยืนยันที่จะเดินหน้ารักษาความสัมพันธ์กับกลุ่มนี้ต่อไป นอกจากนี้ยังเตรียมบริจาคเงิน 100 ล้านริงกิตค่ะ เพื่อช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมในกาซาด้วย มาเลเซียมีชาวมุสลิมมากกว่า 22 ล้านคน มากเป็นอันดับ 2 ของอาเซียนนะคะ ขณะที่อันดับ 1 ค่ะคุณผู้ชม คืออินโดนีเซีย ถือเป็นประเทศที่มีชาวมุสลิมมากที่สุดในโลกด้วยนะคะ มากกว่า 229 ล้านคน หรือว่าคิดเป็น87%ของประชากรทั้งประเทศค่ะ ส่วนชาวมุสลิมในฟิลิปปินส์กว่า 6 ล้านคนนะคะ แล้วก็ไทยอีกกว่า 4 ล้านคน ส่วนใหญ่จะอาศัยอยู่ในพื้นที่ทางตอนใต้ของประเทศ ขณะที่ชาวมุสลิมในเมียนมาเรามักจะพบอาศัยกระจุกตัวกันอยู่ในพื้นที่แถบรัฐยะไข่นะคะ ตามมาด้วยสิงคโปร์และบรูไนค่ะ ที่แม้ว่าจะมีชาวมุสลิมอยู่เพียงแค่ 300,000 กว่าคน แต่ว่าก็คิดเป็น 3 ใน 4 ของประชากรทั้งประเทศนะคะ ในขณะที่ลาวเองมีน้อยที่สุดไม่ถึง 10,000 คนค่ะ
Mendukung.
เป็นที่ทราบกันดีนะคะว่าอาเซียนพยายามที่จะรักษาความสัมพันธ์อันดีกับชาติมหาอำนาจโดยเฉพาะสหรัฐที่เริ่มกลับเข้ามามีบทบาทในภูมิภาคนี้เพิ่มมากขึ้นนะคะแต่สถานการณ์ในตะวันออกกลางกำลังทำให้อาเซียนบางประเทศต้องคิดหนักค่ะว่าจะเดินเกมยังไง ยกตัวอย่างฟิลิปปินส์นะคะในช่วงกว่า 2 สัปดาห์ที่ผ่านมามีการจัดการประท้วงจากกลุ่มผู้สนับสนุนทั้งสองฝั่งไม่ว่าจะเป็นการชุมนุมแสดงพลังสนับสนุนปาเลสไตน์และไว้อาลัยให้กับผู้เสียชีวิตในกาซาหรือว่าการจัดงานจุดเทียนไว้อาลัยให้กับผู้เสียชีวิตกว่า 1,400 คนจากเหตุบุกโจมตีอิสราเอลของกลุ่มฮามาสเมื่อวันที่ 7 ตุลาคมที่ผ่านมานะคะ โดยในด้านหนึ่งฟิลิปปินส์เป็นชาติเดียวในเอเชียค่ะที่ลงมติสนับสนุนการก่อตั้งรัฐอิสราเอลจากประเทศที่สนับสนุนทั้งหมด 33 ประเทศทั่วโลกบนเวทีสมัชชาสหประชาชาติเมื่อปี 1947 นะคะรวมทั้งยังสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตกับอิสราเอลมานานถึง 65 ปีแล้วค่ะแต่การสู้รบในตะวันออกกลางถือเป็นสิ่งที่ฟิลิปปินส์ไม่อยากจะเห็นมากที่สุดนะคะ ในบรรดาชาติสมาชิกอาเซียนมีเพียงแค่ 3 ประเทศนี้เท่านั้นนะคะคุณผู้ชมที่ได้รับรายงานมีผู้เสียชีวิตแล้วก็สูญหายจากเหตุบุกโจมตีในอิสราเอลค่ะประเทศไทยมีผู้เสียชีวิตมากที่สุดนะคะถึง 30 คนขณะที่ข้อมูลจากกระทรวงการต่างประเทศไทยชี้ว่ามีคนไทยที่คาดว่าถูกจับตัวไปเนี่ย 19 คนค่ะส่วนรัฐบาลกัมพูชาระบุว่ามีนักศึกษากัมพูชาเสียชีวิตจากเหตุโจมตีดังกล่าว 1 คนนะคะ ฟิลิปปินส์มีผู้เสียชีวิต 4 คนและอีก 2 คนทางการระบุว่ายังไม่สามารถติดต่อได้ก็เลยคาดว่าน่าจะถูกจับไปเป็นตัวประกันนะคะโดยฟิลิปปินส์เนี่ยถือว่ามีสถานการณ์คล้ายๆกับของไทยค่ะคือมีแรงงานในอิสราเอลกว่า 30,000 คนและแรงงานจำนวนมากตอนนี้นะคะกำลังรอความช่วยเหลือเพื่อพาตัวกลับบ้านแต่แรงงานฟิลิปปินส์ส่วนใหญ่ค่ะเขาจะทำงานในภาคอุตสาหกรรมสาธารณสุขนะคะเช่นการดูแลผู้สูงอายุแล้วก็ผู้ป่วยค่ะ การสู้รบระหว่างอิสราเอลกับฮามาสที่ส่อเค้าขยายวงกว้างจนนำไปสู่ความไร้เสถียรภาพในตะวันออกกลางกำลังกลายเป็นโจทย์ใหญ่นะคะที่ฟิลิปปินส์ไม่อยากจะให้เกิดขึ้นเพราะอย่างแรกค่ะคือสงครามอาจส่งผลให้กลุ่มติดอาวุธมุสลิมในพื้นที่ทางตอนใต้ของฟิลิปปินส์ฉวยโอกาสขึ้นมาก่อเหตุได้ค่ะขณะที่สงครามยังอาจจะทำให้ประเทศเสียรายได้ก้อนใหญ่นะคะโดยตะวันออกกลางถือเป็นภูมิภาคทำเงินให้กับแรงงานข้ามชาติชาวฟิลิปปินส์ที่มีอยู่กว่า 2 ล้านคนค่ะโดยในแต่ละปีจะส่งเงินกลับประเทศนะคะไม่ต่ำกว่า 5,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะ ที่น่าสนใจคือหลายประเทศในอาเซียนนะคะซื้ออาวุธจากบริษัทสัญชาติอิสราเอลนะคะไม่ว่าจะเป็นฟิลิปปินส์เมียนมาเวียดนามแล้วก็ไทยขณะที่อินโดนีเซียแล้วก็มาเลเซียเองไม่ได้มีความสัมพันธ์ทางการทูตกับอิสราเอลปัจจัยที่สลับซับซ้อนเหล่านี้ค่ะทำให้การเดินเกมของอาเซียนบนความขัดแย้งไม่ใช่เรื่องง่ายคุณเจชตาคุณพรวดีคะแต่จุดนี้ก็อาจจะเป็นข้อได้เปรียบด้วยเหมือนกันเพราะว่าทำให้อาเซียนเราสามารถพูดคุยกับทั้งสองฝ่ายได้ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ